วันนี้เราจะมาพูดถึงยูโรบาสเกตกันหน่อยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยแข่งรอบ 16 ทีมสุดท้ายเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะยกมาพูดถึงคนหนึ่งที่มีฟอร์มดุเดือดมากๆครับ แล้วผมขอเรียกเขาในตอนนี้ว่าเทพเจ้าแห่ง Finland Lauri Markkanen ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ ผมจะเท้าความสุดยอดของ Lauri Markkanen ให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับ คือ Lauri Markkanen เนี่ยเล่นให้กับ Finland นะครับแล้วเพิ่งจะชนะรอบ 16 ทีมไปนะครับ ด้วยคะแนน 94-86 ชนะโครเอเชียไปนะครับ ซึ่งก็ชนะทางด้านของดาริโอ ซาริช บ็อกดาน บ็อกดานโนวิช อะไรแบบนี้เนี่ยครับ ซึ่งก็ถ้าจะให้พูดว่าพลิกล็อกไหมก็อาจจะพอพูดได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้ถามว่าเรื่องที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นที่เรากำลังจะพูดคือสิ่งสิ่งนี้ครับ ถ้าเรามาดู stat นะครับที่หน้าของ Lauri Markkanen เนี่ยมี point per game นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะ อยู่ที่ 27.8 แต้มต่อเกมนะครับ rebound เนี่ยก็เป็น top ครับ 7.7 rebound ต่อเกมนี่คือของ Finland นะครับ ที่จะไม่ติด top 3 ก็มีแค่ assist เท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลงไปดูเรื่อยๆฮะว่าทางด้านของ Lauri Markkanen เดือดแค่ไหนใช่ไหมทางด้านของ Lauri Markkanen เนี่ยครับโอ้โหนำโด่งเลยฮะในเรื่องแต้มเพราะว่าอันดับ 2 อย่างซาลินเนี่ยนะครับทำได้แค่ 12.2 แต้มต่อเกมเท่านั้นเองฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เดือดมากๆ แล้วก็ค่า plus minus เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะ มันน่าจะเหมือนของ NBA หรือเปล่า ซึ่งทางด้านของ Lauri Markkanen เนี่ยก็บวกถึง 9.3 นะครับ ซึ่งก็เยอะที่สุดในทีมเช่นกัน และนี่คือความน่าสนใจแหละครับว่าทำไมผมถึงยกเรื่องนี้มาทำคอนเทนต์ เพราะจริงๆเนี่ยผมเห็นในทั้ง Twitter ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่า Lauri Markkanen โหดมากๆ performance ในยูโรนะครับ ซึ่งโหดจริงๆครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกเกมนี้แล้วกันครับ เกมที่ชนะโครเอเชียไป Lauri Markkanen ฮะทำไป 43 แต้ม 9 rebound แล้วก็ 3 assist ฮะ เรามาดูที่ลูกแรกกันก่อนครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ Lauri Markkanen ตัดบอลได้นะครับ เราเลี้ยงขึ้นไปแน่นอนเขาเป็น forward อยู่แล้วฮะ แล้วก็จ่ายให้เพื่อนยิง 3 แต้มลงไปฮะ ลูกนี้เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายนักนะครับสำหรับ Lauri Markkanen แล้วก็ทาง Finland แล้วพอมาใน play ต่อมาเนี่ยครับเราจะเห็นว่า Lauri Markkanen เนี่ยนะครับเจอคนคนเดียวถูกปะแล้วตัวเขาใหญ่กว่า ซึ่งก็แน่นอนนะฮะผู้เล่น NBA ก็ข้ามไปเลยครับ เพราะว่าทางด้านของโครเอเชียเนี่ยไม่มีใครป้องกันแป้นเลยนะจุดนี้ แล้วพอ Lauri Markkanen ข้ามได้ 1 คนก็เรียบร้อยฮะลูกนี้ก็ได้ไปอีก 2 แต้มนะครับ แล้วพอมาถึงอีก play หนึ่งฮะ play นี้เราจะเห็นว่า Lauri Markkanen เนี่ยรออยู่ใต้แป้น ซึ่งลูกนี้ก็เป็น easy pass ครับแล้วก็ทำแต้มได้ง่ายๆเลยนะครับของ Markkanen เพราะว่าแกเข้าไปรออยู่แล้วนะฮะ แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่มันโผล่ขึ้นไปอีกอย่างนั่นก็คือ stat การ rebound ฮะแล้วลูกนี้ก็เป็นอีกลูกครับที่เรื่องของรอรี่มาเคนแนนสามารถเก็บ rebound ไว้ได้ แล้วก็ชนะ rebound รวมถึงเก็บซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ แล้วพอมาถึงลูกต่อมาครับ ลูกนี้ทางด้านของมาร์เคนแนนใช้สกรีนจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปรับบอลนะฮะ แล้วก็ค่อยหมุนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปอีกทีครับ นี่ก็เริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะว่าทางด้านของมาร์เคนแนนเนี่ยนะครับเดือดเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งเก็บ rebound ถูกปะมีทั้งแบบว่าวิ่ง cut ออกไป มีการส่ง แล้วเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้มาเรื่อยๆฮะ ถูกต้องครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันจะมามากกว่านี้เรื่อยๆ นั่นก็คือการยิง 3 แต้มและนี่เป็น set play ที่สวยงามฮะรอรี่มาเคนแนนสกรีนให้ถูกไหมครับ แล้วรอรี่ก็มารับบอลเอง หรือง่ายๆก็คือเป็น pick and pop นี่แหละครับ ส่วนอีก play หนึ่งที่รอรี่มาเคนแนนจะทำได้ดีนะครับ นั่นก็คือลูกนี้ครับ ตัวของเขาเนี่ยโดนสลัดหลุดการประกบไปแล้ว ทีนี้มันเหมือนจะมีตัว short roll ก็คือเบอร์ 17 ของโครเอเชีย วนเข้าไปใต้แป้นถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่ทางด้านของรอรี่มาเคนแนนทำนั่นก็คือ การไปดักแล้วก็steal บอลกลับมาได้ฮะแล้วก็จ่ายให้เพื่อนอย่างรวดเร็วนะฮะ โอ้โห นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งของมาเคนแนนเช่นกัน แต่ความเฟี้ยวมันยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าเมื่อลูกต่อมาครับทางด้านของมาเคนแนนแทนที่จะเข้าไปเล่นด้านในครับ เขาเป็นตัววิ่ง cut จากด้านนอกแล้ว cut ตรงกลางเลยครับ ตรง free throw พอมารับบอลเสร็จปั๊บก็จะเห็นว่าเขาได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือแค่ห่วงกับตัวเขาแล้วว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนและสุดท้ายครับเขาก็สามารถทำตรงนั้นลงไปได้นั่นเอง พอเราดูเซตแผนหลาย ๆ อันแล้วใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าทางด้านของรอรี่แมคเคนแนนฮะขยับมาเล่น isolation แล้วก็ลูกนี้ pull up jumper สวย ๆ ลงไปบ้างครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ลูกเดียวครับ แต่ลูกถัดมาของรอรี่แมคเคนแนนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ นั่นก็คือการโพสต์ขอบอลฮะ แล้วก็ isolation ฝั่งเดียว แล้วก็นั่นแหละครับ ยิงแสกหน้าผู้เล่นโครเอเชียลงไปนั่นเอง แล้วพอมันนับ 1 นับ 2 มันก็ต้องมีนับ 3 ครับ ซึ่งคนโดนก็คือคนเดิมนั่นก็คือโบยานบ็อกดาโนวิชนั่นเองครับ คือก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าไม่ใช่น้อยนะที่นายโดน 2 รอบติดเลยนะครับทางด้านของโบยาน แล้วพอลูกต่อมาครับเราจะเห็นว่าความหละหลวมของผู้เล่นโครแอตฮะที่เนี่ยแหละครับ ปล่อยให้ทางด้านของรอรี่มาเคนนัน cut อีกแล้วฮะและ cut สวยมากๆ ลูกนี้ทำให้เขาได้ dunk ลงไปง่ายๆเลยฮะเนี่ยปักแล้วก็รับบอลแล้วเนี่ยครับมันไม่มีตัวซ้อนด้านในรวมถึงปล่อยปละละเลยเกินไปหน่อยมันทำให้ทางด้านของรอรี่มาเคนแนนเนี่ยสามารถได้แต้มนี้ไปอย่างง่ายๆฮะ ส่วนลูกถัดมาเป็นลูกที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้ครับ มันจะมีคนมา back screen ให้ทางด้านของรอรี่มาเคนแนนนะฮะ และเป็นอีกครั้งหนึ่งฮะที่เกมรับของโครเอเชียเนี่ยไม่สามารถสวิชหรือว่าตามตัวไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนั่นปล่อยให้ทางด้านของรอรี่มาเคนแนนวิ่ง cut ตัดหลังไปแล้วว่างมากๆที่เหลือแค่ห่วงกับเขาเอง และนี่ก็คือ 2 แต้มง่ายๆอีกลูกครับของรอรี่มาเคนแนน แล้วพอคนมัน hot hand ครับ นี่ก็เป็นอีก play หนึ่งแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆ pick and pop นะครับของ Lauri Markkanen เพราะว่า pick แล้ว pop แล้วมาแล้ว แต่ว่าทีนี้เลือกที่จะไม่ข้ามครับ แต่เขาเลือกที่จะเล่นเอง isolation แล้วก็ยิงแสกหน้าไปอีกครั้งหนึ่ง นี่สิครับ เครื่องหมายของคน hot hand ครับ แล้วลูกถัดมาก็เป็นการ inbound ครับของทางด้าน Finland ฮะ แล้วลูกนี้เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบใจมาก ๆ เลยครับ กับการที่เขาปล่อยให้ Lauri Markkanen ยิงได้ซึ่งทุกคนดูฮะทางด้านของ Lauri Markkanen อยู่ในวงล้อม 3 คนของโครแอตฮะ ซึ่งสิ่งที่ทางด้านของคนจ่ายทำก็คือจ่ายไปกลางดงและโดน tip in ฮะ นี่คือสิ่งที่โครเอเชียไม่สมควรที่จะปล่อยให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ แต่นั่นแหละครับ ก็ต้องชมความสุดยอดของ Lauri Markkanen ด้วยเช่นกัน แล้วพอเข้า quarter ที่ 4 ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีก็คือการ drive เข้าไปเองนั่นเองนะครับ จากของ Lauri Markkanen จะเห็นได้ว่าลูกนี้เนี่ยมีคนมาสกรีนให้ แล้วตัวที่สวิชเนี่ยนะครับปล่อยให้ซ้ายโล่ง ซึ่งตัวที่สกรีนเนี่ยสามารถสกรีนอีกคนหนึ่งได้มิดมากๆ จนไม่สามารถไป help ทางด้านของมาร์เคนแนนได้ แล้วมาร์เคนแนนครับก็ได้เลนโล่งๆ เข้าไป dunk สวยๆ ใส่ทางด้านของโครแอตมันๆเลยฮะลูกนี้ ส่วนลูกต่อมาครับ เรียกว่าใกล้ๆเคียงเดิมเลยครับ ที่ใช้ตัวสกรีนตัวหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ครับ fight screen ไปได้แล้วไม่มีการเปลี่ยนสวิชนะครับ แต่ว่าถึงจะ fight screen มาได้ การเลี้ยงของ Lauri Markkanen ที่เล่นเป็น forward กึ่งเซนเตอร์มาตลอดตั้งแต่อยู่ใน NBA เนี่ยครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะปิด เพราะฉะนั้นความเร็วและความคล่องของมาร์เคแนนฮะทำให้เกิดรูปแบบนี้ขึ้นครับ แล้วช็อตถัดมาครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ตอนนี้ Finland ตามโครเอเชียอยู่ 1 แต้มครับ และผมชอบ set play นี้นะ คือเขาใช้ horn ก่อนเว้ย ใช้ horn ก่อนให้มาร์เคแนนถือ แล้วทีนี้พอให้มาร์เคแนนถือเขาให้มาร์เคแนนปล่อยบอลไปให้แล้วตัวของมาร์เคแนนเนี่ยมีตัวมาสกรีนให้ ถามว่าตรงจุดนี้เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้มาร์เคแนนครับได้ deep post up ครับ ก็คือให้ได้ post up ในตำแหน่งที่ deep หรือว่าใกล้ห่วงมากที่สุดนั่นเองครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามาร์เคแนนอยู่ใกล้ห่วงมากๆนะครับ แล้วสิ่งที่มาร์เคแนนทำนะครับ นั่นก็คือการขึ้นลูกนี้แล้วเรียบร้อยลงไปอีกหนึ่งดอกครับ เป็นแผนที่ผมชอบมากๆนะ ผมว่าแผนนี้เขียนได้ดีมาก แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างจะ perfect เลยทีเดียวนะครับ ความสุดยอดในเกมนี้ของมาร์เคแนนยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าก็ยังมีลูกที่เขาข้ามเข้าไปฝืนนิดนึงแล้วก็bank shot ลงไปได้อีกนะครับ แต่ถ้าจะให้พูดถึงลูกที่เดือดที่สุดแล้วก็มันต้องถึง play นี้ครับ ในจุดที่ทางด้านของ Finland เนี่ยนะครับนำอยู่ 91 แล้วโครเอเชีย 84 เหลือ 36.1 วิ ลูกนี้เป็นลูกที่ seal the deal มาก ๆ ครับ นั่นก็คือการที่ Lauri Markkanen ครับ ถือบอลไม่มีใครมาสกรีน ไม่มีอะไรทั้งนั้น isolation step back ยิง 3 และเรียบร้อยฮะ ลูกนี้เป็นลูกที่ตอกประตูฝาโลงของโครแอตอย่างเรียบร้อยครับ ไม่มีทางที่จะเปิดประตูขึ้นมาได้อีกแล้ว นี่คือเทพเจ้าแห่ง Finland ครับ Lauri Markkanen นะครับเนาะก็คลิปก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นการทั้ง break down ไปในตัวให้ดูมาร์เคแนนไปในตัวถ้าใครชอบแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับ